สมบัติทรงพงสามสองหนึ่งไป
เทพสมพรนะครับ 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 โอ้
บังแล้ว อ๋อน้ำหางเขาไปบังแล้วนะครับน้ำหางเขาไปบังแล้ว แกจังหวะแรกเนี่ยกินได้เงียบมากๆ อ่ารอลุ้นรอบโพอีกแล้วโอ้ยห่างกันเรียกแยบแรกกับบ่ บังนะครับบัง
จอยบั้งไฟ จอจอกันขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ฐานหนึ่งมีความพร้อมต่อไปนะครับหนึ่งเจริญทรัพย์นะครับ หนึ่งเบิ่งแถว
จะไปออกอยู่ไหนจะไปโผล่อยู่ไหนครับ
ฐานนี้มหาเทพนี่วะ
ใจไว้เอาใจรอ เมฆดำดำหนาครับสองสั้นนะครับเดินรบกวนอีกแล้ว ร้อย ยี่สิบพันบาท
ร้อยยี่สิบผ่านไปนะครับเทพสมพร เมฆตำดำหนาก็อัดมาเรื่อยๆ
ออกมาสาบะ
คำย่นได้ร้อยหกสิบนะครับบั้งไฟล้านนะครับ
โอ้ยเราวนไว้กับเมฆเนาะ ไหลมันปกกันเป็นสั่นสองสั่นสามสั่น
อ่าซี่แล้วซี่แล้ว
มาซะไหนล่ะ ไหนล่ะ โอ้พี่พี่พี่ใส่เมียกดำดำพี่สามร้อยผ่านไป
สามร้อยผ่านไปนะครับเทพสมพรโอ้นี่นี่
ออกมาแล้ว อ่าเห็นน้ำกัน
เห็นน้ำกันนะครับ เทพสมพรนะครับ เทพสมพร
สามร้อย ยี่สิบผ่านไป
สามร้อยยี่สิบนะครับ
ผมบอกแล้วลูกลังนี่ตาเป้าเห็นก้อนกล้อง นะขอบคุณขอบคุณพี่น้องแฟนพันธุ์แท้แต่เห็นแล้วก็จี้คือละห้องโฮ่ห้าห้าคือตัว
เทพสมพรนะครับ
สามร้อย สี่สิบผ่านไป
สามร้อยสี่สิบผ่านไปแล้ว
ยางเอาช่องทางที่เอฟเดียวกัน
ไฟเหลือน่าจะเครื่องหนึงพอละครับ
สามร้อยห้าสิบกับผ่านแล้ว
เป็นสิบห้าบ้างพอละ ตอนนี้จอคิวจอคิวกันเขานะครับ
อ่ะได้ช่องที่สุดแล้ว สามร้อยหกสิบผ่านไป
สามร้อยหกสิบนะครับ
เจ็ดสิบมันสบายมาก
หมดแปดสิบวันนี้
สามร้อย เจ็ดสิบผ่านไป ถึงว่า ลดระดับสุดท้าย
ซึ่ง
เต็ม สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบนะครับเทพสมพร